ก็แบบมันไม่มีงานฮิปฮอปแบบนี้มานานแล้วพี่แล้วแบบ
ใช่ครับใช่
แล้ว
ก็ คือผมติดตาม Rolling Loud มานานมากนะครับผมเคยไป Rolling Loud มา 2018 แล้วก็คือมันเป็นโชว์ที่เรามาจากอเมริกาเนาะแล้วผมติดตามมานานมากแล้วผมภูมิใจมากที่ได้เห็นประเทศเราที่ได้เปิดความฮิปฮอปใช่ไหมแล้วความแฟชั่น
เขาพูดถูกนะเขาพูดถูก
จริงเลยสำหรับ
เขาก็มีเหตุผล
ผมรู้สึกว่าทุกคนจะภูมิใจมากที่แบบว่าได้เปิดโอกาสแล้วก็ เหมือนกับว่าอเมริกาให้โอกาสเมืองไทยด้วย
ใช่
โชว์ของอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขยายวง
อ่ะวันนี้เราพร้อมวันนี้จะได้มีการขึ้นเวทีได้ไหม
มีครับมีครับ
เอาเหรอ พร้อมขนาดไหนครับ
ถ้าเต็ม10ผมให้สัก205 ประมาณนั้นเลยไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินนี้เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้เชิญชวนเลยสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
Rolling Loud นอกจากจะมีพวกผู้คนใส่ชุดฮิปฮอปนะ ยังมีผมใส่กระโปรงเดินอยู่ในงาน Rolling Loud เจอกันนะครับ วันนี้มันแน่นอน Hype Train Let's go เล่น4-5 เพลง เล่นกันคนละเพลงเท่านั้นนะครับอยากให้
ครับผม
มากนะครับเพราะพวกเราเล่นกันแค่คนละเพลงแน่นอน
ใช่ แล้วนอกจากเราก็ยังมีแบบศิลปินอีกหลายท่านเลยนะ ที่มามอบความสนุกให้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดงานนี้นะครับผม
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะพี่น้องที่ให้โอกาสพวกเราได้ขึ้นนะครับในงาน
ครับผม
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ เจอกันครับ
เจอกันข้างบนครับผม let's go
เย้